สวัสดีจ้ามณีพามาแสบนอกสถานที่จ้าบรติตําเองได้จ้ Take away าเทคอเวตําถาดบสันวาคนะค่ะตําถาดมีไข่มีหมูยอมีผักกาดดอง oh, so ทั่วงอกกะหล่าปีขนมเส้นอันนี้ก็คือตาํามะกอจ้าจะเทลงไปในถาดเลยค่ะโอ้ oh. สุดยอดกิ่นก็คือแบบว่านวลน่งนะคะถ้านวลน่งนี่ก็คือที่สุด <laughs> ก็คือที่สุดแล้วนะคะ ครัวไทยอีสานนะคะเซาพอร์ตครัวไทยอีสานเซาพอร์ตจะเป็นไรเข้ามาซิมกันบ้างดูโอ้ยสอมอันนี้มันบอขึ้นจะ้ะตักบอขึ้นตะเกียบก็แล้วกันนะคะป้าบางสีเลยคะ่ปะปะทบสีสันขือมาปัาปว่วฝังบริเยรนะคะซามีนสั่งอันนี้ให้ค,ะคะ่ะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมะพานนะคะตีนปูกับเพาะตีนปูก้ามปูบระได้เบ้าพิษได้อยู่มีข้าวหมูด้วยข้าวหมูประกอบด้วยค่ะพอ,อ่น้องสวยจิมมาหอโรงแรมพี่น้อง One of the locals that perform in Badu Barrow, the traditional Monday in the about has a vibrating vibe. The people here have many cultural influences. But what struck me the most is how their natural surroundings have influenced their traditions. Mama. Oh, and eating the precious sixty five. Monsi, you I can't help but to get absorbed by the beautiful

ข้าวผัดไม่ล hmm. <c oughs> mm ูก hmm. ห้อยเงาห้อยเงาห้อยยักบอกห้อยจ้า ไไปเฉลี่รีม่เอารลดเมาสามสิานาทอคมเพีีน้องสามชั่วโมงรถติด จริงๆใกล้มากเลยนะปกติชมมองเดียคเคารบปรติอ่ะมันนี่รถติดครับ จับไม่ไหวห้าสแบหกเจ็ดเจ็กระลำปี่ After swim mm. nice. ไม่ชสะซีซันครับเผ็ดของจิงใส่เธอไม่ขาดใส่ฉันก็ขาด รถติดมาสีแบกเก็กบผักกระเสร็จแก่และสามีวะอย่าเลยเดี๋ยวโดนซอยตรดจรถไล่รถไล่ต้อรถติดอะ่ะ

เปล่ากินเปล่าทอดาาดีก้อยไปเร่นน้ำก็แน่ใจะพอาะไม่พี่น้องสวัสดีค่ะ